ไฟเซอร์นั่นเองอีกแล้วไฟเซอร์เนี่ยจะแผลงฤทธิ์กับร่างกายเรารอมาตั้งแต่9โมงจนเที่ยงแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดเลยที่สุดก็ถึงคิวแล้วนะคะ ผลข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเอาละค่ะวันนี้ก็มาถึงนะคะวันที่เราจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์นั่นเองซึ่งดิฉันก็เป็นหนึ่งในผู้ที่โชคดีหรือโชคร้ายนี้ได้รับคือทั้งห้องมีทั้งหมด42คนแต่ได้รับวัคซีนแค่3คนเองซึ่งดิฉันก็ได้เป็นคนที่ได้ฉีดคนแรกล็อตแรกซึ่งเป็นการจัดฉีดแบบงงๆเมื่อเราได้สิทธิ์นะคะไปฉีดรอบแรกเราก็จะใช้สิทธิ์ของเราอย่างเต็มที่โดยการไปฉีดนะคะแล้วก็จะพาทุกคนไปดูว่าฉีดแล้วไฟเซอร์เนี่ยจะแผลงฤทธิ์กับร่างกายเรายังไงเราจะได้กลายเป็น ไฟเซอร์ girl หรือไฟเซอร์ lady boy ดีโอเคไปเจอกันตอนฉีดกันเลย ตอนนี้เราถึงที่โรงเรียนแล้วสถานที่ฉีดก็คือโรงเรียนภูเวียงวิทยาคมนะคะ ตอนนี้นะคะคิวที่360แต่ว่าฉันได้434รอมาตั้งแต่9โมงจนเที่ยงแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดเลย มาดูว่าจะถึงคิวเราตอนไหน รอไปยาวๆ ในที่สุดก็ถึงคิวแล้วนะคะ ร้องดังมากไม่ได้ คนเยอะมากเราไปนั่งต่อคิวรอรับวัคซีนเนาะ ได้คิวฉีดแล้ว เดี๋ยวเรารอฉีดยาต่อไปเลยนะ
แขนเลยลูก
ฉีดขนาดซ้ายฉีดขวาตรงนี้ ฉีดเสร็จแล้วนะคะหมอก็ให้นั่งรอดูอาการประมาณ30นาทีแล้วก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับมีอาการอะไรกินยาอะไรเนาะแล้วรอให้ครบ30นาทีเลย หลังจากครบ30นาทีแล้วก็จะมาวัดความดันแล้วก็รับคำปรึกษาจากคุณหมอแล้วก็นัดหมายมาฉีดเข็ม2
ตื่นเต้น ความดัน
ตื่นเต้นแต่หายใจเข้าใจออกแล้ว
เข้าของตัวเอง
พยายามหายใจเข้าใจออกลึกๆก่อนเข้ามามันจะได้ไม่ตื่นเต้น 130 กับ 85 คือว่าปกตินะครับ ปกตินะคะ ไปรับคำปรึกษาแล้วก็นัดหมายเข็ม2
หลังจากฉีดแล้วมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
ไม่มี
อันนี้เป็นบัตรนัดนะ ฉีดเข็ม2อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะ รอฟังประกาศอีกที ส่วนนี้เป็นข้อมูลวัคซีนนะ
จ้ะ
หลังจากฉีดแล้วถ้ารู้สึกว่ามีไข้ปวดหัวปวดแขนเป็นอาการไม่รุนแรงนะคะ ให้กินพาราพักผ่อนก่อน 1-2 วัน ชากาแฟดื่มได้พรุ่งนี้ แอลกอฮอล์งด 1 สัปดาห์ งดออกกำลังกายหรือว่าทำงานหนัก 1 สัปดาห์นะคะเนาะ
เชิญครับ
ให้สังเกตอาการตัวเองอีก 1 เดือนนะถ้ารู้สึกว่าใจสั่นแน่นหน้าอกแขนขาไม่มีแรง
ชื่ออะไรครับ มีอาการผิดปกติอะไรหลังฉีดไหมไม่มีเนาะ
ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งต้องกลับมาหาหมอที่โรงพยาบาลทันทีนะคะ
ช่วงนี้อาจจะมีไข้มี
ใจสั่นแน่นหน้าอกหายใจอะไรนะ
บริฉีดได้นะครับ ยาพาราได้เนาะถ้ามันมีปวด
หายใจ ไม่สะดวกหายใจไม่
ไม่สะดวก
มากขึ้นมีแขนขาอ่อนแรง
อิ่มรู้สึกหอบเหนื่อยมากขึ้น อันนี้คือต้องมาหาหมอที่โรงพยาบาล
มี ชาไปมือปลายแขนนะครับ
หลัง 1
ทันที
หรือปวดร้าวที่หน้าอกให้กลับ
เดือน
ใช่แล้วตั้งแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยภายใน
มาหาคุณหมอนะ ในสัปดาห์นี้ควรจะงดการออกกำลังกายหนักๆนะครับ
1 สัปดาห์แต่บางคนเนี่ยก็มีหลังจากนี้
รวมถึง
ในระยะเวลา
การทำกิจกรรมหนักๆอย่างเช่นยกของหนักหรืออะไรที่ต้องใช้แรงเยอะๆนะครับ
1 เดือนเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตอาการตัวเองทุกวันนะคะเนาะแต่อัตรา
ได้
ชากาแฟแอลกอฮอล์ก็ควรงดในอากาศในช่วงนี้
การเกิดเนี่ยถือว่าน้อยมาก ไม่ถึง 1% แต่ก็ให้ระวังตัวไว้
หลังในหนึ่งเดือนหลังจากฉีดก็ควรจะสังเกตอาการต่อ
ให้สังเกตอาการตัวเองทุกวันเนาะ เรียบร้อยค่ะกลับบ้านได้เลย
ขอบคุณมากค่ะ
หรือว่ามีเจ็บแน่นหน้าอกไหม
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนก็ฉีดปุ๊บก็ตุบๆอยู่ที่แขนข้างที่ฉีดเนาะเรามาดูว่าหลังจากนี้ 1-2 วัน เราจะมีอาการอะไรยังไง อัปเดตอาการนะคะหลังฉีดไปทั้งหมด4ชั่วโมงเนาะ ฉีดตอนบ่ายโมงตอนนี้ประมาณ5โมงเย็นก็ประมาณ4ชั่วโมงได้อาการที่มีก็คือตรงนี้เลย ปวดแล้วก็ยกแขนแทบจะแบบมันไม่อยากยกมันยกแล้ว มันจะเจ็บตรงที่ฉีดก็เลยมีอาการแค่นี้ประมาณ4ชั่วโมงก็จะปวดเป็นอาการคร่าวๆหลังจากฉีดวัคซีนทุกชนิดนะคะอันนี้เป็นการปกติเลยแล้วก็แค่กินยาพารา1เม็ดเท่านั้นมันก็จะบรรเทาอาการ ปวดของเราให้ลดลงได้ ราคาตอนนี้นะคะก็ผ่านมาประมาณ1วันนะคะกับประมาณ1วันกับ4ชั่วโมงได้ผลข้างเคียงหลังจาก ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรก1วันกับอีก4ชั่วโมงผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไม่มีไข้ไม่มีอาการตัวร้อนหนาวสั่นอะไรเลยทั้งสิ้นใช้ชีวิตได้ตามปกติเพียงแค่แขนที่ฉีดจะเจ็บแล้วก็ปวดมากแขนข้างที่โดนวัคซีนจิ้มลงไปจะไม่สามารถยกขึ้นได้จินตนาการว่าจะทาโรลออนต้องยกแขนขึ้นมาใช่ไหม ยกไม่ได้สระผมก็ยกขึ้นไปสระไม่ได้ต้องก้มหัวลงมาสระ นี่ก็คือผลข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะก็มีแค่เจ็บแขนข้างที่ฉีดและที่สำคัญนะคะหมอฝากมาบอกว่า หลังจากฉีดวัคซีน 7 ชั่วโมงนะคะ ค่อยอาบน้ำเนาะ สมมติว่าฉีดตอนบ่ายโมง จะอาบน้ำได้ก็คือ 2 ทุ่ม หลังฉีด 7 ชั่วโมง ค่อยอาบน้ำ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะว่าคุณหมอฝากเพื่อนบอกว่า อย่าเพิ่งอาบน้ำนะ ให้ครบ 7 ชั่วโมงก่อนค่อยอาบ เราก็เลยต้องทำตามหมอ แต่ว่าไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมต้องหลัง 7 ชั่วโมงถึงอาบได้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับไปฉีดวัคซีนเข็มแรก อาการข้างเคียงเบื้องต้นก็มีแค่เจ็บแขนอย่างเดียวเลย ไม่มีไข้ไม่ป่วยอะไรแค่นั้น เจ็บแขนก็กินแค่พาราหลังอาหารก็หายแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย